ครับผมสวัสดีครับมาเจอกันอีกนะครับกับช่างเกียงจอ Android นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูรีวิวนะครับ จอ Android ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน Android สิบจุดหนึ่ง นะครับตัวนี้เป็น แรม สอง รอม สิบหก นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าภายใน หลักจะมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เริ่มจากเกียร์ถอยไหม
อ่าไม่ต้องไม่ต้องอ่ากดหน้าต่างในนะครับขอหน้าต่างใน ครับนี่คือหน้าต่างในครับเป็นตัวเวอร์ชันใหม่ล่าสุด Android อ่ะ สิบจุดหนึ่ง หน้าจอ เก้า นิ้วจอปลั๊กหน้ากากตรงรุ่นไม่ตัดต่อสายไฟอ่าเปิดอีกหน้าต่างนึงครับ ครับผมนี่ดูหลายๆหน้าต่างครับเลยนะครับอ่ะอีกหน้าต่างนึงครับ อ่าครับผมอ่าขอ YouTube เดี๋ยวเราไปดู YouTube กันนะครับ YouTube ภาพใสมากคมชัดนะครับนี่ อ่าสักเพลงหนึ่ง นะครับผม
แข็งแรงที่ตัดความอร่อยซ่าแบบไม่มีน้ำตาลจะยกแก๊งมาท้าให้คุณลอง
ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน Android สิบจุดหนึ่ง หน้าจอ เก้า นิ้วนะครับจอปลั๊กหน้ากากตรงรุ่นไม่ตัดต่อสายไฟนะครับ ภาพคมชัดระดับ เอช ดี นะครับ
แบ่งจอไหม
จอยี่ห้อเคปล่านะครับ เวอร์ชั่น กำลังฮิตใหม่ๆสุดๆเลยครับ ตัวนี้สามารถแบ่งเล่นเป็นหน้าจอ สองเมนูได้นะครับ ครับผม อ่านี่หนึ่งหน้าจอ ครับผม นี่หนึ่งหน้าจอเป็นสองหน้าจอนะครับแบบนี้นะครับ อีกหนึ่งหน้าจอคือเล่น YouTube
โอเค Where's my daddy?
ครับผมอีกหนึ่งหน้าจอสามารถปรับ
คุณพ่ออยู่ไหนป๋าอยู่ไหน
Equalizer ได้
Where Where's daddy?
สิบ Channel นะครับ ครับผมสนใจงานดีๆเนียน by ช่างเกียง Android นะครับติดต่อหรือ inbox มาสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ